เนี่ยปรากฏว่าน้ำมองไม่เห็นฝา
อืม
คือขี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ล้อเล็ก ๆ ไปเนี่ย หัวทิ่มเลยครับอาจารย์
อ่า เออลงไปเลย
เอาอันนี้ไปกรุทับ
ใช่ครับมันได้ไม่ลอยด้วยนะมันได้ไม่ลอย
นะครับ นะฮะนี่ก็คือเป็นลักษณะของการเอา มากรุทับเป็นฝาท่อ อันนี้คือเสริมสแปน
อ่าเดี๋ยวมีสายละมีสายคุณน้อย
ครับ
คุณน้อยสวัสดีครับคุณน้อยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้า
สวัสดีครับ
อันนี้ตอนนี้ป้าจะต่อหลังบ้านห้องครัวค่ะ
อืมอืมอืม
ตอนนี้ โครงการเขาทำให้แบบทำครัว แต่ตอนนี้จะต่อขึ้นข้างบนขยายห้องข้างบนมันแคบอะค่ะ
อืมอืม
แต่นี้ ที่ดูรอยร้าวมันก็ไม่มีอะไรคะแต่ตอนนี้จะต่อขึ้นไปเนี่ย
อืม
ว่ามันจะรับน้ำหนักอะไรได้ไหมคะ
อืม
มันก็สร้างมา6-7 ปีแล้วค่ะ
คือตอนนี้ต่อหมายถึงว่าต่อ
จะต่อขึ้นข้างบนค่ะ
คือตอนนี้ต่อไว้แล้วชั้นหนึ่งหรือไงฮะ
ต่อห้องครัวชั้นหนึ่งค่ะ
อืมเอาหลังคาออกแล้วหรือมันเป็นดาดฟ้าไปแล้ว
ตอนนี้ ยังไม่เป็นค่ะ มีหลังคาค่ะ
อืมมีหลังคาอยู่นะฮะ
ค่ะ
คือความจริง ป้าน้อยเหรอครับ
จ้า
ทำไมเสียงยังปิ้งอยู่เลยอ่ะ
ยังฟังเหมือนพี่น้อย
ให้ เรียกพี่น้อยอ่ะให้เรียกพี่น้อยดีกว่านะพี่น้อยพี่น้อยอย่างนี้คือถ้าพี่น้อยจะต่ออย่างเงี้ยนะก็คือว่าต่อไปหลังคาไปนะ
55 55ค่ะ ค่ะ
อืม
พี่ก็ต่ออย่างนี้ได้แต่ต้องใช้วัสดุที่เบาเบา เบาเบา
เบาๆ
เบาๆแล้วเช่นสมาร์ทบอร์ด
อิฐ มวลเบาเหรอคะ
อย่าอิฐมวลเบาใช้เป็นประเภท วีว่าบอร์ดสมาร์ทบอร์ดอย่างเงี้ยฮะคือ
วีมาบอร์ดสมาร์ทบอร์ด
สมาร์ทบอร์ดนะคืออย่าใช้ก่ออิฐแล้วกัน
จ้ะ
ทำได้นะฮะ
จ้ะแล้วก็ต่อเสาขึ้นเชื่อมกัน3 เสา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับนะฮะสาม
ก็จะ สมมุติว่าจะเลยไปอีกหน่อยสัก
อืม
แต่ที่มันยังเหลืออยู่ข้างนอกอะแต่ทำยื่นไปได้ไหมคะ
อืม ได้ทำยืดออกไปก็อย่าไปชน
ให้มันเต็มที่อะค่ะให้มันเต็มเนื้อที่มันจะได้กว้างอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อีกเท่าไหร่ฮะอีกสักเท่าไหร่อีกสักเมตรหนึ่งได้ไหมครับ
กว้างมัน ออกไปแค่ เมตรหน่อยๆค่ะแต่ความยาวมัน7
อืม
เมตร
อืมคือเท่ากับเต็มเหนียวเลยอ่ะใช้เต็มเหนียวเลยแต่เพื่อนบ้านไม่มีปัญ
ใช่จะใช้ให้เต็มที่ไม่มีปัญหาค่ะโล่งๆ
ไหนครับโล่งๆนะฮะคือเท่ากับพี่ต่อเต็มเหนียวไปข้างบน
ให้เต็มไปเลย
ให้เต็มไปได้ทำได้แต่อย่างนี้
ทำคานยื่นไปใช่ไหมคะ
แต่กับใช้พยายามใช้คานเหล็กนะแล้วก็ ใช้วัสดุที่กรุนี่เบาๆนะฮะเช่นสมาร์ทบอร์ดอย่าใช้ก่ออิฐฉาบปูนไม่ฉะนั้นผมเชื่อว่ามันจะอยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าใช้วัสดุเบาอยู่ได้แน่นอนครับ
ค่ะแล้วก็ไอ้ตรงที่ว่าข้างบ้านก็เจาะแล้วก็วางบนคานใช่ไหมคะแผ่นเรียบ
อืมใช่ใช่ใช่พี่น้อยดูทีวีอยู่แล้วใช่ไหมฮะให้ยื่นออกไป 1 เมตรถ้าไม่มีปัญหาเพื่อนบ้านก็ยื่นไปเลยครับ
ค่ะดูอยู่ ค่ะ ค่ะ
นะ
แต่เห็นช่างเขาบอกว่ามันจะรับน้ำหนักไม่ได้คุยกับช่าง
คืออย่างนี้อย่าใช้คานปูนไงฮะอย่าใช้คานปูนใช้คานเหล็กแล้วก็ใช้วัสดุเบา
ให้เขาก่อคานเหล็ก
ๆ ใช้เป็นคานเหล็กแล้วก็ใช้วัสดุเบาเช่นไม้ฝาตาช้างอย่างเงี้ย ให้เขากรุด้วยไม้ฝาตาช้างอย่างนี้แล้วกัน
และอย่างพื้นนะคะแผ่นเรียบ
ก็ใช่ครับก็พื้นก็ใช้ไอ้พวกวีว่าบอร์ดอะไรพวกนี้ได้ พวกวีว่าบอร์ดหนา20 มิลนะฮะเป็นโครงเหล็ก
เป็นไม้อะค่ะ
แต่ก็เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เป็น wood cement คือให้วัสดุเบาก็บอกใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วกัน
ไฟเบอร์ซีเมนต์
ใช่ครับอย่าใช้ปูนอย่าใช้แผ่นสำเร็จรูปวางถ้าใช้แผ่นสำเร็จรูปวางใช้ก่อบล็อกอยู่ไม่ได้แน่นอนน้ำหนักมากเกินไป
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะอาจารย์ขอจดก่อน
นะฮะคือพื้นเนี่ยเป็นโครงเหล็กเพราะว่าพี่น้อยมีหลังคาอยู่แล้วนะฮะ
จ้า
ต่อโครงขึ้นไป
ไฟเบอร์ซีเมนต์
ใช้พื้นเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ผนังก็ไฟเบอร์ซีเมนต์หลังคาก็เป็นลอนคู่เหมือนเดิมครับ
จ้าจ้า
อันนี้เบาอยู่ได้
อืม
จ้า
ครับผมนะฮะ
ขอบคุณค่ะอาจารัย์
คร บคุณธนากรต่อไปสายต่อไปคุณธนากรเชิญครับ คุณธนากรเชิญครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้า
ค่ะอาจารย์เอ๊ะจะถามเรื่องไฟอ่ะไฟที่มันโดนน้ำท่วมอาจารย์
อืมอืม
ถ้าเราต่อจากไอ้ตัวเดิมมาแล้วขึ้นมาข้างบนน่ะเวลาน้ำมันท่วมอ่ะจะช็อตอีกไหมอาจารย์
อืม อืม คือตรงนั้นต้องไม่มีตลับรอยต่ออยากจะต่อม้วนขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ต้องต่อจากเส้นเดิมป่ะอาจารย์เพราะว่าให้ช่างเขาต่อจากเส้นเดิมมาแล้วก็ยกขึ้นสูง
ใช่ครับได้สามารถทำได้แต่ว่าตรงนั้นต้องต่อให้ดีเช่นใช้ข้อต่อกันน้ำด้วยอะไรก็ตามนะทำได้คือกะให้ยกขึ้นไปสูงอีกเท่าไหร่เมตร 20เมตร 50หรือไง
เกือบจะ2 เมตรเลยอาจารย์เพราะว่าที่บ้านท่วม
อ๋อ ท่วม
แต่ว่าไอ้ตัวเดิมอ่ะ มันต่ำมากเลยอาจารย์แต่ว่าไม่แน่ใจเพราะว่าให้ช่างเขาทำแต่ว่าไม่ได้เขาไม่ได้สั่งไอ้ข้อต่อมาแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเชื่อมจากตัวเดิมอาจารย์
คืออย่าเชื่อมจากเดิมสิเพราะแต่เดิมมันน้ำท่วมไปตัดทิ้งไปเลยข้างเดิม ไป
เหมือนกับว่าเขาตัดทิ้งไปแล้วก็ต่อ
ตัดทิ้งไปแต่ว่าต่ออย่าให้ต่อต่ำต่อสูงเลยคันนี้
ไม่อาจารย์เขาต่อจากตัวเดิมอะค่ะจะมีปัญหาไหมคะ
ความจริงถ้าต่อจากเดิมแล้วใส่บล็อกกันน้ำหรืออะไรมันก็โอเคละแต่ไม่ควรนะ คือไหนๆอ๋อ
จริงไหนๆทำใหม่เลยนะอาจารย์น่าจะต่อใหม่
ใช่เขาทำใหม่ต่อใหม่อ่ะดีกว่า
ดีกว่านะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นไม่แสดงว่าเขาไม่อยากไปเจาะไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหม เท่ากับเจาะแล้วม้วนขึ้นไป
ตอนแรกไม่ทราบค่ะอาจารย์ก็เลยตอนแรกว่าพอน้ำยุบปุ๊บก็
อืม
ให้ช่างมาเก็บล้างตอนนี้ก็เพื่อความสะดวกช่างก็เลยต่อจากนั้นขึ้นมาตอนนี้พอมาอีกใจว่าเวลามันท่วมอีกกลัวว่ามันจะช็อตเวลาเราลุยชั้นล่าง
อืม อืม เอาละแล้วก็
มีสิทธิ์ไหมคะมีสิทธิ์ไหมคะอาจารย์
คือความจริงถ้ามันท่วมก็อย่างนี้เอาวิธีนี้ประหยัดสุดแล้วแหละที่ว่าเนี่ยช่างก็ถือว่าเอาข้อต่อนั้นแล้วก็ม้วนสายขึ้นไปข้างบน สูงขึ้นไปจากพื้นอีกเท่าไหร่ฮะเป็นเมตร 50หรือไงฮะ
เกือบจะ2 เมตรเลยค่ะอาจารย์ก็คือ
กับจะ2 เมตรนะทำได้
ทำปลั๊กตัวใหม่เพิ่มมา
นะทำไปก่อนใช้ไปก่อนน้ำคงไม่ท่วม2เมตรถ้าท่วม2เมตรคราวนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs> ผม
ไ
ผม
นะ
ม่ที่พะวงก็คือข้างล่างตัวเดิมอ่ะมันจะช็อตหรือเปล่าอาจารย์
อืม ใช่ครับถ้าต่อดีๆก็ไม่ช็อตหรอกนะฮะเพราะว่าปกติถ้าเช่นต่อดีๆหมายความว่าต่อแบบกันน้ำนะถ้าดินบล็อกแบบกันน้ำอ่ะ
ถ้าพันไว้เฉยๆละอาจารย์พัน
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
พัน
ไม่
ใช่ไหม
เฉยๆนี่น่ากลัวมาก
ได้เลยครับพันเฉยๆไม่ได้ครับ ต้องเป็น
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับผมนะเดินสายใหม่อะไรเงี้ย
ต้อง ทำใหม่แล้วค่ะอาจารย์เหมือนกับว่าเขาต้องพันเฉยๆแล้วก็ต่อขึ้นมาอีกตัวหนึ่งประมาณเนี้ย
ครับ ครับผมนะฮะอ้าว
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะ
ครับ
อาจารย์
ครับ
อยู่แถวไหนครับเนี่ย
ค่ะ
ท่วมตั้ง2
อยู่แถวไหนครับเนี่ย
เมตร
บางบัวทองอาจารย์
โอ
อ๋อ้บางบัวทองท่วม2
ครับ
เมตร
ถ้าอย่างนั้น2 เมตรน่าจะ <laughs> ต้องสูงประมาณนั้นครับ
เดินสายใหม่เดินสายใหม่
เพราะว่านี่กำลังจะมาอีกแล้วอาจารย์ไม่รู้ว่าจะยังไงจะท่วมอีกหรือเปล่า
ใจเย็นเย็น
เอาใจช่วยครับเอาใจช่วย
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ใจช่วยครับนะไม่ต้องพะวงมันเดี๋ยวมันมาก็
ปีนี้จะเอาอยู่ไหมครับอาจารย์
นะ นี่ นะก็คือไม่ต้องกังวลมันนะฮะอยู่กับน้ำอย่างมีความสุขไม่เป็นไรเราว่าอยู่กับมันตั้งสมัยไหนแล้ว
ครับ แต่ถือว่าพี่เขาเตรียมพร้อมเป็นเรื่องดีนะฮะ
เตรียมพร้อมนะฮะแต่ว่าอย่างนี้การเอาสายไฟมาต่อแล้วพันเทปเนี่ยมันไม่ได้กันน้ำไง
ใช่
ตามหลักวิศวกรรมไฟฟ้า ไม่ได้กันน้ำแต่ว่ามันเป็นความประหยัดที่ว่านี่คือหมายถึงว่าต่อจากเดิมแล้วม้วนขึ้นคือพ้นจากปลั๊กแต่ว่าสายอยู่ที่เดิมในที่สุดไฟรั่วเหมือนเดิม
สะดวกช่าง
สะดวกช่างแต่ว่าประหยัดก็จริงนะแต่ว่ามันจะรั่วเหมือนเดิมนะฮะนะใกล้หมดเวลาเก่งมีอะไรทิ้งท้ายฝากท่านผู้ชมเลย
ครับ ก็จริงๆนะครับในส่วนของข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้มาเจอกับท่านอาจารย์อีก
ครับ นะเวลาชั่วโมงเดียวช่ไม่พอแล้ว
ชักไม่พอแล้วเดี๋ยวจะต้องเตรียมธีมอย่างอื่นเรื่องเกี่ยวกับการนำไปใช้อย่างตะเกียบผมเจอทุกคนเลย10 คนจะต้องมี3คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอยแตกร้าว อาจจะต้องมีเป็นหัวข้อหนึ่งเลยสำหรับเรื่องเกี่ยวกับตะแกรงเหล็กกับรอยแตกร้าวปัญหาแตกร้าวหรือการทำท็อปปิ้งหลังคา
อ๋อ เหรอ
เพราะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
temperature steel นะครับเป็นเหล็กที่เกี่ยวกับอุณหภูมิเวลาพวกเพดานพวกดาดฟ้าอาคาร
เดี๋ยววันหลังต้องมาสักช่วงเลยนะรอยแตกร้าว
ได้ครับอาจารย์
อย่างเดียวเลยการแก้ปัญหาเลยใช่ไหม
ใช่ผมว่าท่านผู้ชมมีปัญหาเยอะเรื่องนี้
อ๋ออย่างนั้นชั่วโมงเดียวไม่พอแล้ววันหลังต้อง
นะครับ
มีอะไรเพิ่มไหมหมายถึงว่ามีอุปกรณ์อะไรไหมทิ้งท้ายไว้ท่านผู้ชม
ก็ในส่วนของตัว ก็ท่านผู้ชมมีข้อสงสัยหรือมีต้องการข้อมูลอะไรก็เข้าไปดูได้นะครับในเว็บไซต์
ในเว็บไซต์ใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีไตเติลขึ้นนะครับหรือว่า
เดี๋ยวลองดูที่มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้ติดต่อคุณเก่งโดยตรง
ได้ครับ
หลังจากนี้แป๊บหนึ่งก็โทรได้เลย
เบอร์มือถือผมเลยก็ได้
เนี่ยครับเบอร์หลังนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตองสองเนี่ยนะ
16 15ตอง2จำง่ายมากนะครับ
อ๋อเหรอ 16 15ตองสอง
ใช่ครับ ใครโทรหาผมก็
ช่วง ไม่เบอร์นี้ต้องดีๆเพราะช่วงนี้มีบอลยูโร <laughs> บอลยูโรไม่เกี่ยวกับตัวเลขนะฮะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับ
16 16 15 ตองสองโอ้จำง่ายได้นะฮะ
5ตอง 2ครับ จำง่ายครับผม
คุณเก่งนะเก่ง คือเท่ากับคุณเก่งเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมิเตอร์ชีตให้คำแนะนำปรึกษาเพราะว่าเป็นวิศวกรอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ครับ ก็
นะก็สามารถที่จะให้คำแนะนำต่างๆได้
แนะนำได้ครับผม
089 16 15ตอง 2โอ้ยจำง่ายมากนะฮะนะ
ตอง2 ครับผม โทรได้ 24 ชั่วโมงแต่
แล้ว เอาเหรอ
4 ทุ่มครึ่งอาจจะนอนแล้ว ไม่ใช่
ใช่
โทรได้ตลอดครับโทรได้ตลอด
มีเว็บไซต์ไหมเว็บไซต์ว่าไง
มีครับ www นะครับแล้วก็ vp expand นะครับ vpexpand expand.com นะครับ
อ๋อเนี่ยเขาไปน้องเขาไปค้นหาเว็บไซต์มาเลย
ใช่ครับ
โอ้เข้าใจหานะ VNP
ใช่แล้วครับ
Expand Metal จำกัดก็คือมีผลิตภัณฑ์ให้เห็นหมดเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ มีข้อแนะนำดี
ลองท่านผู้ชมสนใจก็ลองเข้าไปดูได้หรือต้องการข้อมูลทางเทคนิคตารางรับโหลดหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็
อืม
เมลหรือว่าโทรเข้ามาได้เลย
อืม อื
นะครับยินดีครับ
มนะเฮ้ยต่อไปคุณเก่งต้องมารายการเราเพราะว่ารู้สึกตอบคำถามได้เยอะดีนะ
โอ้ขอบพระคุณครับอาจารย์
สบายมากเลยนะต้องเป็นเดี๋ยวเป็นคู่หูเดี๋ยวมีหนูนาอีกคนนี่มันเลยนะทอล์กโชว์เลยเรื่องบ้านเลยหนูนานี่แบบว่าจะได้ถามซักถามเรื่องบ้านนะฮะก็จะคุยเฟื่องเรื่องบ้านอย่างที่บอกนะ
ครับ ครับ
คุยกันมันเลยคุณเก่งก็ตอบปัญหาได้เท่าผมนะผมว่าสบายมากนะ
โอ้ก็ต้องยังไงต้องฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
เรื่องบ้าน
ก็เอาความรู้มาแชร์กันอันไหนที่ผมพอจะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับยินดีครับ
ได้ นะก็ท่านติดตามรายการได้เรา2วันนะครับ พุธพฤหัส 3 โมงเย็นถึง 4 โมงเย็นนะฮะอย่าลืมนะครับมีเหตุด่วนเหตุร้ายสายด่วนระวังภัย 1769 นะฮะ24
1769
ชั่วโมงนะคุณเก่งถ้ามีแบบว่าสมมติว่าเกิดวันดีคืนดีมันมีอาคารถล่มท่านผู้ชมก็โทรเข้ามาได้ที่นี่นอกจากที่อื่นๆแล้วนะฮะ
โทรเบอร์นี้ได้
ช่องระวังภัยเรานะก็
อืม
1769 โทรได้ตลอดสายแล้วเบอร์นี้เขียนติดไว้ข้างฝาเลย
ฮะ
023383834-6 นะฮะเบอร์นี้นะครับติดไว้ที่บนดาดฟ้าก็ได้เปิดนอน <laughs> บนฟ้าเพดานก็ได้เปิดนอนมี2วันนะฮะเราก็จะมีแขกรับเชิญมาเรื่อยๆนะฮะก็วันนี้ขอบคุณนะฮะทาง
อืม <laughs> ครับ
VNP นะครับทางคุณเก่งคุณภัทรกิจครับขอบพระคุณครับ
อ๋อขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
นะฮะ มีปัญหาใดๆเข้าไปที่ทางรายการคุยเฟื่องเรื่องบ้านเรามีเป็น Facebook นะ
อ๋อได้ครับ
เข้าไปได้เข้าไป หรือคุณเก่งเข้าไปเนี่ยเอาไปข้อเสนอเนี่ยอาจจะช่วยตอบคำถามก็ได้เพราะในนั้นจะมีท่านถามเยอะเลยนะฮะแล้วก็ติดตามรายการเราทุกวันคุยเฟื่องเรื่องบ้าน
ได้ครับ
www.facebook.com/ คุยเฟื่องเรื่องบ้านก็จะมี
ได้ครับ
3-4 คนเข้าไปตอบนะเข้าไปดูถามได้นะฮะแล้วก็หรือเข้าไปมีเหตุด่วนเหตุร้ายก็ระวังภัย .com นะฮะ
อืม
1769นะฮะ24 ชั่วโมง
ครับ
ช่องนี้ท่านก็รู้อยู่แล้วไม่ว่าเรื่องอะไรที่เรื่องดีๆท่านไม่ต้องโทรเรื่องร้ายๆเฉพาะเรื่องที่เป็นเพศเป็นภัยเรื่องดีๆแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยมัน อันนี้รับเฉพาะเรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายที่เป็นวิกฤตแล้วเช่นท่านเห็นอาคารเอียงแล้วมันทำท่าจะถล่มอันนี้มาเลย1769หรือมีรถราวิ่งแหกโค้งแล้วท่านเห็นทันตา1769นะเพราะทางนี้จะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานไปร่วมกับเครือข่ายทุกข่ายที่มีท่านจะเห็นรายการช่องนี้จะเป็นเรื่องแบบโอ้ตอนน้ำท่วมก็เพียบเลยนะเหตุด่วนเหตุร้ายมี
แต่ต้องบอกว่านิดหนึ่งจอดำนี่ช่วยไม่ได้นะอาจารย์
จอดำช่วยไม่ได้นะจอดำต้องไปต้องดู
<laughs> จอดำนี่ช่วยไม่ได้นะวันนี้นะครับ
แต่เขาบอกว่าอีกไม่กี่วันก็จะจอขาวได้แล้วใช่ไหมนะฮะท่านก็ดูต่อไปเถอะนะจอดำนี่ช่วยไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าไม่เป็นไรช่วงนี้ก็จะเป็นคนจะใช้หมีแพนด้าเยอะเพราะอดนอน
เออเหรอครับ <laughs> รวมถึงผมด้วยหนึ่งคน
ใช่ไหมเพราะว่าบอลดีๆไปอยู่ตอนไหนนะตีสองตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งพอดูเสร็จกี่เท่าไหร่ตีสาม
<laughs> ตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าครับ อ๋อคู่แรก5 ทุ่มอาจารย์
อ๋อ5 ทุ่มอ๋อก็ดูคู่แรกก็ได้5 ทุ่ม
จบแล้วก็สักพักหนึ่งเบรกครึ่งชั่วโมงก็คู่สองแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าตอนเช้าต้องทำงานก็อย่าลืมพักผ่อนนะครับและที่สำคัญ
อืม
จบแล้วอย่าลืมปิดไฟ
อ๋อ
นะครับปิดฟืนปิดไฟด้วยอันตรายมากนะครับ
ครับ อันตรายมากนะช่วงนี้เป็นเทศกาลบอลโลกบอลยูโรนะฮะก็ติดตามรายการอย่าลืมติดตามเรารายการเรา 3 โมงเย็นถึง 4 โมงเย็นทุกๆวันพุธพฤหัสนะฮะก็ติดตามได้นะฮะเราก็จะมีแขกรับเชิญนะพุธพฤหัสหน้าก็จะยังมีทุกๆพุธพฤหัสมีข่าวดีๆของดีๆเหมือนกรณีนี้อย่างเงี้ยท่านมีปัญหาใดๆอย่างท่านอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอย่างอันนี้ก็เป็นหนามเตยไล่นก
อืม
เมื่อวานเราก็เอาของจริงมาโชว์ให้ดูนะฮะก็คือ เหล็กอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นสแตนเลส
อืม
มันมี2ชนิดแหลมกับไม่แหลม
อืม
เอาละครับหมดเวลานะครับ ผมจำเริงและคุณเก่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ